จำไว้นะคะ คนที่ทำให้เราเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก มันไม่ใช่ความรักค่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาเคยชินกับสิ่งที่เขาทำกับเราแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลับไปหาเขาอีกแล้วค่ะ โค้ชก็เคยโดนทิ้งโดนนอกใจนะคะ ตอนนั้นมันเจ็บช้ำมากๆ มันรู้สึกว่ามันไม่รู้จะรอดไปได้ยังไง มันมืดมน มันเจ็บปวด มันไม่อยากจะทำอะไร มันไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไร โค้ชก็บอกตัวเองว่า ฉันจะต้องลุกขึ้นให้ได้ มันเหมือนหลังชนฝา มันก็เลยต้องเดินหน้า เพราะว่าเขาก็ไม่อยากคุยกับเราแล้วนะเราร้องไห้ขอร้องเขาให้กลับมา จนแบบเหมือนแทบจะไม่มีน้ำตาแล้วอะโค้ชก็เลยเรียนรู้ โค้ชก็เลยบอกตัวเองว่าต้องลุกขึ้นมา จะต้องไม่ทำแบบนี้อยู่แล้ว จะต้องไม่ทำแบบนี้กับตัวเองต่อไป จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะไม่มีใครบอก ไม่มีใครพูดด้วยเพื่อนๆก็บอกเดี๋ยวก็ดีเอง เดี๋ยวก็ดีขึ้น แต่ความเจ็บนั้นอ่ะมันรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไง มันจะรอดได้ยังไงนะแต่ว่าโค้ชก็เรียนรู้ โค้ชก็ไปเรียนรู้ศึกษา ไปอ่านหนังสือนะไปเรียนรู้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับด้านความรัก เกี่ยวกับด้านว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้แบบนี้ แล้วทำไมแล้วเราจะออกไปจากมันได้ยังไงนะคุณรู้อะไรไหม หลังจากที่ออกไปจากมันได้แล้วเนี่ยโค้ชรู้สึกแบบตัวเองกล้าหาญมาก ตัวเองเก่งมาก การที่หลังจากพายุในครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้หัวใจโค้ชแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลย มันทำให้โค้ชกลับมายืนได้อยู่ที่พลังตัวเอง มันทำให้โค้ชหันหลังกลับไป มองเห็นว่าเขาทำกับเรามากๆมาย โดยที่เราปล่อยให้เขาทำ โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราปล่อยให้เขาทำเราเจ็บเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เจ็บปวดอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะโดนใครทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า คุณคิดว่ามันคือความรัก มันคือสิ่งที่คุณอาจจะมีวิธีแก้ไขทำให้เขาดีขึ้นทำให้เขากลายเป็นคนที่รักเราคนเดียวนะแต่บางครั้งเนี่ยเวลาที่หัวใจเราอ่อนแอ หัวใจเรายังไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ เพราะว่าเราทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะอะไร เพราะเรารักเขาเกินไป การที่เราไม่รู้ตัว การที่เขาทำร้ายเราบ่อยๆเนี่ย บางครั้ง มันไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราไม่น่ารักหรือเราไม่ดียังไง มันอยู่ที่ว่าความรู้สึกของเรานั่นเอง มันทำให้การลงมือของเราหรือการลงมือของเขา พฤติกรรมของเขามันเป็นดั่งที่ เป็น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรายกเขาขึ้นหิ้ง มันเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายเราครั้งแล้วครั้งเล่าโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเอง ไม่มีใครเลย ที่จะ มีอำนาจ ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่อนุญาต การที่เรารักเขามากเกินไป ยกเขาขึ้นหิ้งบูชา มันทำให้เรา ไม่ได้ปกป้องตัวเอง มันทำให้เราลืมตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะกลับมารักตัวเอง คนที่รักเราจริงๆ เขาไม่ได้ทำร้ายเรา เขาจะไม่ให้เรา นั่งพยายาม ทำให้ชีวิตรักเราไปได้ด้วยดี เราจะไม่ได้เป็นฝ่ายเดียวที่จะพยายาม เขาก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชีวิตรักของเราอยู่รอดนั่นเอง คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยความต้องการมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ชีวิตความสนใจ สิ่งที่เราต้องการหรือความสนใจมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว มันไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพยายามอยู่คนเดียว ที่จะให้รักเนี้ยมันอยู่รอดได้หรือมันไปได้ด้วยดี มันจะต้องเป็นการทำงานของสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายเดียวค่ะ รักที่แท้จริงจะไม่ให้เราพยายามฝ่ายเดียว รักที่แท้จริงคือการทำงานร่วมกัน นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะคุณไม่จำเป็นต้อง ไปกลับไปเพื่อพิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่จำเป็น ต้องให้โอกาสเขาอีก คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาอีกต่อไป คุณจะต้องกลับมาหันมารักตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเอง เพื่อจิตใจตัวเองให้แข็งแรง เมื่อจิตใจเราแข็งแรงเนี่ย เราจะมองกลับไป เราจะรู้ว่า เขาทำร้ายเรามากแค่ไหน เราเสียเวลากับเขามากแค่ไหน เราจะรู้สิ่งนั้นเมื่อหัวใจเราแข็งแกร่ง เมื่อสติเรากลับมาหาเรา รักตัวเองอย่าง 100% ถึงแม้เขาจะอยากกลับมา เราก็ จะไม่อยากรับเขากลับไป เพราะว่าเขาไม่ใช่สิ่งที่ดีงามกับชีวิตเราอีกต่อไปค่ะ เชื่อเถอะนะคะว่าชีวิตคุณ คู่ควรกับรักที่คุณต้องการ 100% อันนี้ โค้ชขอการันตี โค้ชขอรับรองค่ะ กลับมารักตัวเองนะคะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าตอนนี้คุณกำลังเจ็บ เพราะโดนนอกใจ โดนทิ้ง หรือไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปได้ยังไง แวะเข้ามาติดตามได้นะคะที่เพจ Coach Annie หรือแอดไลน์ไปที่ @coachannie ค่ะ โค้ชยินดีรับปรึกษาทุกปัญหาอกหักค่ะ